ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มาเที่ยวดูเที่ยวชมจุดไฮไลท์ของวันนี้คือ รังนกนะครับผมรังนกหรือวิหารพระปัจเจกพุทธเจ้า นะครับผม ที่ผมเคย เล่า เอาไว้ใน คลิปวิดีโอ ก่อนๆนะครับผมคือ อี พี หนึ่งทับหนึ่งทับหกนะครับผมหนึ่งทับหก หนึ่งทับหก หนึ่งทับเจ็ดนะครับก็ มาวันนี้เราก็มาต่อ อี พี หนึ่งทับแปดนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องพระสุทนมโนรานะครับผมที่ผมก็เคยกล่าวไว้ว่า ผมได้ไปเจอสะพานหิน ที่เป็นงูนะครับผมสะพานหินงูหรือสะพานหินนาคานะครับผมที่เราได้ไปเจอแล้วก็ไปพบมานะครับผม มาวันนี้ที่บอกว่ากล่าวว่าที่พระสุทนตามหานางมโนรานั้นนะครับก็ได้ ผ่าน ด่านคือ ผ่านสะพาน งูนะครับผมหรือสะพานหินนาคาที่เราไป เที่ยวชมเที่ยวดูมาแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับผมพระสุทนนะครับก็ได้ผ่านด่านของ งูหรือ งูที่เป็นสะพานงูนั้นนะครับผมก็ได้กระโดดขึ้นมาตรงที่ฝั่งแล้ว ก็ทำตามคำพูดหรือคำบอกกล่าวบอกเล่าของนางมโนรานะครับว่าถ้ามาถึงจุดตรงนี้แล้วให้เอาผ้ากำพลนะครับผมผ้ากำพลที่นี้ก็หมายถึงถ้าเป็นของถ้าเป็นผ้าเหลืองนะครับผมก็จะกล่าวว่าเป็น ผ้ากาสาวพัสนะครับผมถ้าเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็จะเรียกอีก ศัพท์หนึ่งนะครับว่าเป็นผ้ากำพลนะครับผมเพราะว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมพระพุทธองค์ก็ออกจากวรรณกษัตริย์นะครับผมท่านก็เป็นกษัตริย์จึงมีคำพูดเกี่ยวกับราชาศัพท์ที่ว่าผ้ากำพลนะครับก็ พระสุทนนะครับผมก็ได้ใช้ผ้ากำพลนะครับผม สีทองนะครับผมสีทองหรือสีแดงนะครับผม ก็ได้ห่อพันกายตัวหรือห่อตัวขององค์พระสุทนเองนะครับผมเพื่อจะให้ นก หัสดีลิงนะครับคิดว่าเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นเหยื่อเป็นอาหารนะครับผมก็จะมาหยิบยก เอาองค์พระสุทนไปไว้ที่รังของมันนะครับผมเผื่อที่จะ ได้กิน เป็นอาหารนะครับผมแล้วนางมโนราก็ได้กล่าว ก็ได้กล่าว บอกว่านะครับผมก็ได้กล่าวบอกว่า ถ้าไปถึง รังนกของมันหรือรังของนกหัสดีลิงนะครับผมให้พระสุทนนะครับผม ปรบมือถึงสามครั้งนะครับผมถึงสามครั้งแล้วนก หัสดีลิงนะครับผมก็จะตกใจกลัวแล้วก็จะ บินหนีไปเองนะครับผมพระสุทนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมจาก ภัยอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นกับ ตนตัวพระองค์เองนะครับผมคือ นกหัสดีลิงนะครับผม ก็ นกหัสดีลิงก็ได้ หยิบยกเอาองค์พระสุทนนะครับผมมาไว้ที่รังนก นะครับผมที่ผมคาดคะเนแล้วก็สันนิษฐานไม่ผิด แต่ก่อนๆนะครับผมแต่สมัยผมยังเล็กๆอยู่นะครับผม ผมมาเที่ยวที่ภูทอกแห่งนี้นะครับผมก็มีคนแก่ และก็หญิงสาวนะครับคนหนุ่มๆนะครับก็จะก็จะ ชอบเรียก ตรงนี้ว่า รังนก นะครับผมเท่าที่ผมได้อ่านได้ศึกษามาจากนะ เจติคีรีวิหารภูทอกนะครับผมหนังสือพระอาจารย์โจรกุลเชษโธนะครับผมท่านก็เคยกล่าวไว้ว่าหลวงปู่ขาวอานารโยนะครับผมพระอรหันตเจ้าแห่งหนองบัวลำพูนะครับผมวัดถ้ำกองเพลนะครับผม ท่านก็กล่าวว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับผม มาดับธาตุขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม ก้อนหินก้อนนี้นะครับผมก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าวิหารพระปัจเจกนะครับผมนี่คือที่ไปที่มานะครับผมก็หลวงปู่ขาวก็ ท่านก็จะเห็น แสง สีทองนะครับแสงสีทองบางทีก็เป็นแสงสีขาวนะครับสีขาวนวลนะครับเป็นเหมือนดวงแก้วมณีหรือลูกแก้วนะครับผมก็จะลอยวนใน แถวแถวภูภูทอกนี้นะครับผม ก็จะเห็น สมัยก่อนนะครับก็จะถ้าภาษาอีสานก็จะเรียกว่า เข็ดขวางนะครับผมหรือเกิดความอาถรรพ์นะครับผมถ้าภาษาอีสานก็ว่า สถานที่นั่น มันเข็ดมันขวางเด้อคือว่ามันอาถรรพ์สถานที่นั้นคือมันอาถรรพ์นะครับผม ก็เลยเรียกว่า วิหารพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับผม คนสมัยก่อนจะเห็นแสงสีขาวหรือดวงแก้วมณีนะครับผมที่ลอยมาตรงอยู่ที่ วิหารพระปัจเจกตรงนี้ก็จะเห็นช่วงประมาณวันพระขึ้นสิบห้าค่ำนะครับผม ก็แรมสิบห้าค่ำบ้างนะครับผมขึ้นแปดค่ำบ้างนะครับผมก็จะเห็นเป็นวันพระนะครับผมอันนี้ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับของวันนี้นะครับที่ กล่าวว่าวิหารพระปัจเจกพระพุทธเจ้า นะครับผมแต่คนสมัยก่อนเรียกว่ารังนกผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมเขาถึงเรียกว่ารังนกผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมแต่ทุกวันนี้ผมก็ได้ กระจ่างแล้วนะครับผมได้กระจ่างแล้วในสถานที่แห่งนี้นะครับผมที่มีครูบาอาจารย์พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ ท่านก็ได้มา พักบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ณที่นี้นะครับผมก็เราก็มากล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องของพระสุทนมโนลานะครับผม ก็ถึงว่านางมโนลาก็ได้กล่าวบอกว่าถ้าเสด็จพี่นะครับผม ถ้าเสด็จพี่ มาถึงผ่านน้ำกัดเหล็กกัดทองแล้วนะ ก็ ให้เสด็จพี่ เดินบนหลัง หลังงูนะครับผมหลังงูใหญ่นะครับผม เวลางูใหญ่มันตกใจกลัวนะครับพอพอไปเดินไปถึงตรงตรงหัวของมันนะครับผม มันก็จะตกใจกลัวนะครับผม นางมโนราก็บอกว่า ให้ ให้รีบกระโดด ให้รีบกระโดดขึ้นฝั่งนะครับผมเพราะว่ามันมันเป็นสะพานนะครับผมมันก็น่าแปลกประหลาดนะครับผม ก็ที่อยู่รังนกตรงนี้นะครับผมก็ไม่ห่างไกล กันมากนะครับผมกับบ้านใหม่ชมพูนะครับผมนี่นะครับผมก็ว่ามันเป็นเรื่องแปลกและก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจนะครับผมที่ ผมมีความรู้สึกว่า ผมได้รวบรวม เกี่ยวกับ เรื่องพระสุทนมโนราหรือ ประวัติศาสตร์นะครับผมเรื่องจริงนะครับผมไม่ใช่อิงนิยาย นะครับผมผมก็ได้ประสบพบเจอมาแล้วนะครับผมผมก็ได้กระจ่างอีกอย่างหนึ่งคือว่ารังนกรังนกตรงนี้ทำไมคนเขาถึงเรียกว่ารังนกนะครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องเล่าที่ว่า รังนก อันนี้นะครับผมที่นกหัสดีลิงนะครับผม ใช้ เห็น ผ้ากำพลที่ห่อรูปกายของพระสุทนเอาไว้นะครับผมก็คิดว่าเป็นเหยื่อเป็นอาหารหรือเป็นก้อนเนื้อนะครับผม นกหัสดีลิงก็เลย จับ ห่อผ้านั้นมานะครับผมก็เอามาไว้ที่รังนกแห่งนี้นะครับผมอันนี้คือ รังนก ที่เราได้รู้จัก กันแล้วนะครับผมแล้วก็สถานที่แห่งนี้หรือภูเขาลูกนี้นะครับผม เรียกว่า ภูท่อนะครับผม ถ้าสมัยครั้งพุทธกาลหรือ สมัยที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อุบัติบังเกิดขึ้นนะครับผม ก็จะ เรียก ภูแห่งนี้หรือสถานที่แห่งนี้เรียกว่า ภูแจ่มจำรัสนะครับผม ผมก็จะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชม ภูแจ่มจำหลัดนะครับผมนี่นะครับผมคือภูแจ่มจำหลัด นะครับผม อันนี้ผมถ่ายตรง ยอด พระวิหารวิหารพระปัจเจกนะครับผม แล้วเราก็จะ มองดูไปรอบๆตรงนี้นะครับผม เราก็จะเห็น บ้านนาคำแคนนะครับผม แล้วก็เราก็จะเห็นสระน้ำหรือ สระน้ำตรงนี้ก็จะไปลงที่ห้วยบางบาทนะครับผมอาจจะเรียกว่าเป็นห้วยบางบาท ก็ได้ นะครับผม นี่นะครับผม แต่ตรงจุดนี้ผ่านไปอีกนะครับผมก็จะ เป็นภูทอกใหญ่นะครับผมที่ เรายืนอยู่นี้คือภูทอกน้อยนะครับผม แต่ถ้าเรามองไปอย่างนี้ก็จะเป็นภูทอกใหญ่ นะครับผม เราก็มาต่อแล้วนะครับผมว่าสถานที่แห่งนี้นะครับผมเป็นรังนก ที่เกี่ยวกับเรื่องพระสุทนมโนลานะครับผม เราก็ได้มาดูมาชมกันแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือ เราได้มาชมสถานที่ที่ มีพระ ปัจเจกพุทธเจ้านะครับผมได้มาดับขันพระปรินิพพานอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมก็ ฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเผื่อเป็นคลิป และ กำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ